นั่นเห็นแตงโมอ่ะแป๊บ
วันนี้
ลั่นเป๊ะเลยไง
อืม
<laughs> หันควับเลยไง
อืม
ได้ยินเสียงแตงโมลั่นกรอกแกรกกรอกแกรกหันควับเลยไอ้อ้วน ฮะอ้วน
เช็ค
เนาะ อ้วนอ้วนหืม
โลกมันไม่ที่ไหน นะขึ้นไปต้นไหน ที่เจ๊บอกเองว่า
โทรศัพท์มันไม่ค่อยดีอ่ะ
มันทำยัง
เออเปล่าเนี้ย
ผมยังไม่ได้กินเลย ไม่ได้กินไปเลย ดี ปากเลยนะ
ลมฝนมาแท้ละเนี่ย
อย่าดื้ออย่าดื้อ
ไม่รู้ว่าวันนี้คอมเมนต์จะขึ้นได้ไหม
รีบจำบ้านนะเอาบอลนะ
โทรศัพท์
แล้วอยู่ ขนูนี่ เนี่ยขนู เก็บไว้ แมวแมว
ปักหมุดไม่ได้ครับเขียด เป็นไรวะ
ฮะ
สวัสดีค่ะวันก่อนปักได้วันนี้ปักไม่ได้ละ
ไม่มี
วันนั้นผีหลอกแล้วมั้งเนี่ย สวัสดีค่ะวันก่อนปักได้ คอมเมนต์ไม่ขึ้นแล้วอ่ะ สวัสดี5ท่านค่ะ มาแล้วมาแล้ว คอมเมนต์ไม่ขึ้นอีกแล้วค่ะแม่แม่
มี น้ำมี
เนี่ยโอ้แดนยิ้มยิ้มทำอะไรลูกยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยสวัสดีค่ะ เดี๋ยวพ่อควานเขียนเอาโทรศัพท์มาให้หน่อยซิเป็นอะไรไม่รู้ คอมเมนต์ไม่ได้เลยนะสวัสดี30ท่านเลยนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี่แม่แม่ค่ะ อันนี้จะเป็นแนวตรงนะคะแม่ควานไม่ถนัดสำหรับแนวนอนและอีกอย่างหนึ่ง มันดูไม่ได้นะคะโทรศัพท์มันมีแค่ ไอ้นี่นะคะไม่สามารถที่จะเข้าดูได้นะคะ ก็สวัสดีค่ะนะคะ พี่ๆแม่ๆนะคะ ก็สามารถโยนคะแนนป้อนผลไม้ให้กับพี่แดงกันได้นะคะผม เข้ามากันแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ส่งกำลังใจให้กันได้นะคะ แตงโมก็ตะกร้าละ50คะแนนค่ะแม่ๆสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เข้ามากันแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ส่งกำลังใจให้กันได้ครับผม สวัสดีครับ สวัสดี27ท่านนะคะ
มีหัวใจที่ต้องหอม มี หัวใจ มีหัวใจที่ต้อง
สวัสดี11ท่านค่ะ
มีหัว
เข้าดูอะไรไม่ได้เลยอะจริงไหม แล้วคอมเมนต์จะดูของเขาได้ปะเนี่ย วันก่อนว่าแก้ได้แล้วทำไปทำมาเป็นอีกอะ
ผู้ชายคนนี้ลงทุนกว่า ผู้ชายคนนี้
ลมฝนมาแล้วพ่อควาน ลมแรงนะเนี่ย
โอเค
สวัสดี8ท่านนะคะ โอ้ ไม่น่าจะได้
แดง แดง
เอา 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 พี่เขียดกินไม่ได้ก็ทิ้งมันไป ทำลาบเอา สวัสดีค่ะ พี่ๆแม่ๆ36ท่านนะคะ พี่เขียนเอาป้ายมาวางดิ มัน
ได้อยู่ไหนมาแล้ว
อยู่ข้างบนสุดข้างบนสุด มันไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ มันคอมเมนต์อะไรไม่ได้เลยมันเป็นที่อะไรฮะ วางตรงไหน เออนั่นแหละ ดูดิ
ได้ไหม
ได้ อ่ะ ตามนี้เนาะ เออโทรศัพท์ไม่รู้เป็นอะไร คอมเมนต์ไม่ได้อะไรไม่ได้เลยมองไม่เห็นใครเลยนะคะ
เดี๋ยว ทั้งมีหรอมีหรอมีเอาจริงเลย
ข้ามกำแพงไปเด้อ
ลงไปไกลๆนะ
ทำไมมันดูไม่ได้ จริงๆนะ
เดี๋ยวเอาแตงโมตอนนี้กัน
ตอนนี้เดี๋ยวนะ แต่ จะเอามากิจการ แต่เอา สารเล่นดีเด แต่เอารู้ที่เราทำงาน มีเรา แต่หมด เอตัว ที่บอดยาวข้าว ผลไม้ มันก็ ปวดทำได้แต่เป็นตัวเลยผมเนี่ย ยิงเขาเนี่ย แบบอะไรนะ มันขึ้นมา แต่เอาดีวกของข้ามตั้งไม่คือ
ใช่มันไม่มีตะกร้าไง
ไม่ใช่จำไม่นะแต่ถ้าข้างมาแล้วก็เสร็จเราคืนไปนะ
มันไอ้นี่ไม่ได้เลยค่ะทุกคน อ่านคอมเมนต์อีกเครื่องนึงไม่ได้แต่จะดูอีกเครื่องนึงแทนเอ้ย
โทรศัพท์แป๊บนึง ที่จะ เอาเต็ม
อ่านคอมเมนต์อะไรไม่ได้เลย เป็นอะไรนอกโทรศัพท์
ไหนนะ
สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้ว ฝนเริ่มมาแล้วค่ะทุกคน ฝนมามืดเลย สวัสดีนะคะผมทักทายกันได้ค่ะ สวัสดีคุณพี่เพลินจันทร์ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ฝนเริ่มมาแล้ว เลยขึ้นไลฟ์เร็วนิดนึงนะคะทุกคน
เดี๋ยวนะ มา
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ครับผม สวัสดีครับ
มา แล้วก็เอากินที่ต้นไม้
แต่ YouTube นี่ดูไม่ได้เลยนะคะ ไม่ทราบเหมือนกันว่ามีใคร
ครับเดี๋ยว
เข้ามาดูเราบ้างครับผม
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็คอมเมนต์กันได้นะคะ ไม่รู้เป็นอะไรมันอ่าน ไม่สามารถที่จะมองเห็นคอมเมนต์ใครได้เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดีคุณพี่หนูมัดค่ะ ขอทักทายคุณพี่เพลินจันทร์หายเลย <laughs> เข้ามากันแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีพี่ๆแม่ๆค่ะ เนี่ยมันคอมเมนต์มันไม่ขึ้นเลยอะ เห็นไหม ปักหมุดก็ไม่ได้ เนี่ยไม่รู้เป็นอะไร วันนั้นทำหายเป็นเงี้ย เห็นไหม มันไม่ขึ้นให้อะ เขาจุดพลุตรงนู้นแล้วพี่เขียน แสดงว่ามาที่นู่นแล้ว สวัสดีค่ะ ทักทายกันได้นะคะแม่แม่ วันนี้ฝนเริ่มมาก็เลยขึ้นเร็วนิดนึง สวัสดีค่ะพี่น้อง อาเดน อาเดนสวัสดีครับยัง
ดู ทางนี้มา
ครับยัง ครับผมสวัสดีคร
เสียง
ับ เสียงไปไหนลูกสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะพี่พลอย สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะ สวัสดีพี่พี่แม่แม่ FC ทุกท่านเลยครับเนาะ พรุ่งนี้น้องน้ำใสวันเกิดน้องน้ำใส ไม่ใช่วันเกิดดิ ตรงกับวันที่เกิดวันที่5พรุ่งนี้6 เดือน สวัสดีค่ะแม่ควานค่ะ สวัสดีค่ะพี่พลอย พรุ่งนี้อาแดนจะได้หวานปากแล้วพรุ่งนี้พี่แดนจะได้ทานอ้อยนะ สวัสดีค่ะพี่พลอยนะ บรรยากาศก็ไม่เป็นใจเลยเนาะร้อนร้อนค่ะ ร้อนมากนะคะ ไปช่วยกันตัดสนุกสนานเมื่อเย็น <laughs> อ๋อโอ้ตัดกันเองเหรอคะพี่พลอยที่ไหน เป็น สวนสับปะรด เอ้ยสวนไอ้นี่ อ้อยบ้านพี่พลอยเหรอคะ เยอะอยู่นะน่ะ ของบ้านพี่พลอยเหรอคะหรือว่ายังไงอะ พี่น้องมาตูดกลมเลยใช่ค่ะ ตูดกลมบิ๊ก ตั้งแต่เย็นน่ะยืนหันตูดให้อย่างเงี้ย น่าจะได้กลิ่น มาแล้วค่ะนะ เห็นดมอย่างนี้ตั้งแต่เย็นแล้วพี่น้องพ่อปลูกไว้หน้าบ้านโอ้โหไว้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ เยอะอยู่นะพี่พลอย พรุ่งนี้อาแดนพี่พลอยจะมาหาจะได้กินอ้อยแล้วเนาะสวัสดีคุณพี่ภูนซับนะคะ สวัสดีพี่ๆแม่ๆค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าช่อง YouTube แม่ควานเป็นอะไรอ่ะ ไม่สามารถที่จะปักหมุดได้อ่านคอมเมนต์มาก็ไม่ขึ้นนะ ต้องดูอีกเครื่องหนึ่ง นะคะ สวัสดีคุณพี่นี้นะคะ ดีเลาะนะคะ สวัสดีจ้า ทักทายกันได้นะจ๊ะผม วันนี้มีผลไม้นะคะ มีแตงโมจ้าแตงโม สวัสดีคุณพี่ป๊อปค่ะ สวัสดีครับผม สวัสดีคุณพี่เล็กตี้หรือเปล่านะคะคุณพี่เล็กตี้ สวัสดีนะคะคุณพี่ทอยนะคะ คุณพี่นัท นะ ถือว่าเยอะอยู่นะปลูกไว้หน้าบ้านอะได้เต็ม กระบะเลย วันนี้มาขึ้นไลฟ์เร็วหน่อยพี่พลอย ลมฝนมาน่ะ มาอีกแล้วลมฝนน่ะ เมื่อตอนกลางวันก็ตกเอ้ยมาเย็นตกไม่รู้จะตกยังไง น่ะเสียงตด เมื่อคืนนี้ประมาณ5 ทุ่มกว่าๆนะคะ น้องๆพอกินข้าวเสร็จอะไรกันเสร็จนะคะก็จะมารวมตัวอยู่กันที่นี่ เงียบนะคะก็เลยพากันลงข้างล่าง สวัสดีคุณพี่จิตราที่ไหนได้ล่ะโทรมาบอกว่ามั่วซั่วลงอยู่ข้างล่าง กำลังขึ้นมานะคะเมื่อคืนแม่ควานก็นั่งเฝ้านั่งเฝ้า ยันตีหนึ่งเกือบตีหนึ่งแล้วประมาณเที่ยงคืน39แล้วเกือบตีหนึ่งแหละ นะก็ดูรอจนกว่าแน่ใจฝนตกด้วยนะคะ ไม่มา ฟังดีๆนะคะไม่ได้มาหาพี่แดนแต่อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างปางเพราะว่าที่อยู่ข้างล่างนั้นก็คือ มีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นเลยนะคะอยู่ข้างล่างเมื่อคืนน้องบอกไปขโมยกินกล้วยหน้าบ้านอยู่นะคะ เป็นบอกดีนะเขาไม่ทำลายข้าวของก็มีบ้างหยิบมาเล่นมาเหยียบเล่นบ้างอะไรบ้าง นะแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรหนักมากมาย ล่าสุดนี่แหละที่ว่าตกมันเนี่ยแหละมีอยู่ตัวหนึ่งนะคะ ไม่รู้ทำท่าไหนยกเบาะรถมอเตอร์ไซค์ของน้องอีกคน เสียหายอยู่นะคะแต่พอดีทางปางเขาก็ เป็นคนจัดการดูแลให้ทั้งหมดนะเพราะว่า ลูกน้องเขาคอย ดูช้างเนาะทำงานด้วยกลางคืนก็ไม่ค่อยได้นอนกันนะคะ ก็สวัสดีนะคะผมสวัสดีคุณพี่ยาดานะคะสวัสดีพี่ๆแม่ๆตอนนี้สวัสดีค่ะพี่แป้งนะคะพี่พิมพ์พอดีฝนเริ่มจะมาแล้วนะคะก็เลยลองขึ้นไลฟ์ดูก่อนหนึ่ง นะ ตอนนี้ก็จุดพลุกันปึงปังปึงปังแล้ว นะคุณพี่แป้งพิมพ์นะคะ อ้าวไม่ใช่ว่าทักทายกันแล้วพากันหนีหมดเลยนะคะ <laughs> เข้ามาคุยกันได้ค่ะอาจจะไม่ค่อยได้พิมพ์นะ วันนี้มาช่วยขายของอ๋อไม่เป็นไรค่ะพี่พลอย ขายของที่ไหน ที่งานดอนเหรอพี่พลอยมันหมานเด้อนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เสียงปุ้งปังปุ้งปัง หน้าองค์ดอนจ่าโอ้พอดีนะมันหมาเด้อพี่พลอยสวัสดีคุณพี่มงคลนะคะ ถ้าแถวนี้มีต้นขี้เหล็กนะ แม่ควานจะแกงให้กินเลย ทีนี้เขาซื้อวันนั้นอ่ะมันเปลือกมันแข็งอ่ะ กินได้อยู่ไหมวันนั้นอ่ะ
อะไร
ขี้เหล็กอ่ะ
กินแล้ว
สวัสดีค่ะหวานเจี๊ยบเก็บที่ไหนแถวนี้มันมีเหรอ
มี
ตรงไหนอ่ะ
ลูกเกี้ยวบอกอยู่ข้างหน้าเนี่ย
มันใช่ดอกมันได้หนาเรา พี่เขียดดูดียัง
ลูกเกี้ยวมันบอก
แดนได้กลิ่นละได้กลิ่นละ
เดี๋ยวนะ
ได้กลิ่นอ่ะหันตูดอ่ะดมใช้งวงดมละ จะให้แม่แม่เขาดูตูดหนูเหรอลูก
มามามานี่มา
จะให้แม่แม่ดูตูดหนูเหรอ
มา
น้องแดน ได้ยินเสียงจุดพลุปุงปุงแล้วนะคะ
มา
สวัสดีครับผม
มา มา
ก็เหลืออีกเชือกหนึ่งนะคะสุดท้ายนะคะ ก็น่าจะไม่เจอเกินวันที่8ละมั้งนะคะได้ย้ายของไปอีกปางหนึ่งก็ว่าจะเคลียร์งานให้จบเลยค่ะพี่พลอยจะได้ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมาอีกแค่2เชือกเองนิดเดียวแป๊บเดียว นะคะ ก็สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆแม่ๆค่ะ เอาใคร จะล้ม ใครโชว์เหรอ ใครอ่ะ โชว์
โอ้ย
เอ้ยเชะ
ยังรอที่แม่ครับ
ฮะ
เราลบผลไม้ก็ยังไม่เข้าไป
อ๋อรอรถแตงโม แป๊บนึง มาแล้วพี่เขียดมาแล้ว โอ้เอารถปิกอัพมาเลยเหรอ
ถอยถอย
แดนพี่เขียด
อืม
ถอยมา <laughs> ไอตัวน้อยถอยมา
ถอย
สวัสดีค่ะพระ สงวน นะ
นี่มา ถอยถอยไป
ถอยถอย เออถอย
ถอย ถอยถอย โอ
โอ้
้
บอกดิพ่อครับขอกินสักลูกได้ไหมครับเออ
โห
พ่อครับ สักลูกได้ไหมเออสักลูกไหมสักลูกหน่อยครับพ่อ
โอ้
สักลูกหน่อยครับพ่อ
แป๊บนึง
<laughs> เออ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 
โอ้โอ้
อุ้ยขอพ่อกิน เออ เออหล่นหมดแล้ว หล่นหมดแล้วโน่นอยู่ใต้รถน่ะลูกนึงน่ะหล่นหมดแล้ว เออหล่นหมดแล้ว
ต้องเทกองไว้ไหมก็ต้องเอาเข่งด้วย
ไม่ต้อง
ฮะ
ก็
ก็ลองดู
คุณพี่มารีแย่ ดายี สวัสดีค่ะ เขาขอพอขนาด อุ้ยทำไมเยอะจัง
อันนี้กินเตี้ยพวกนี้โอ้
แดนแดนแดน
เย้ โอเค
โอเค
แล้ว
แตงโมน่ะร่วง2ลูกพี่เขียด3ลูก <laughs> เออไปกิน เออ พ่อน้องนับตังนะคะสวัสดีจ้า ทักทายกันได้นะคะ พี่ๆแม่ๆสวัสดีทุกๆท่านนะคะนายรามเซอร์หรือเปล่านะคะ สวัสดีนะคะผม
แต่ละลูกเกด ส่วนกู้
สวัสดีค่ะเขาจุดพูดนี่ ทั้งวันมันก็ไม่คุยนะ พอนั่นมาทัก ว่างไหมว่างไหมอยู่นั่นแหละ